ครับขณะนี้ท่านผู้ว่านะครับ มา ปลูกต้นไม้นะครับผม
ได้ยืนยันได้ยืนยัน
ไม่ได้หรอกเนาะที่เคารพครับ พิธีเปิดของเราก็เสร็จสิ้นไป
ซื้อว่าหยังไงนั่นน่ะ ฮะ
ต่อจากนี้ไปนั้น
ซ่องหยังนี่ซ่องถุงนิ้วบ่ซ่องหยัง
ติดตามได้ครับ NC Channel ครับ
โอ้
จากสักครู่
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่ากำลังปลูกต้นไม้นะครับ
ท่านประธานผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหาร ต้นไม้ ไว้เป็นสัญลักษณ์ว่า
ต้นนี้บอก
ถ้า คิดให้ละเอียด
เขาเรียกว่าต้น
ลึกๆออกไปแล้วเนี่ย
มันคือ
ต้น
น้ำตาไหล
ต้น
พระองค์ท่านเหน็ดเหนื่อยก็ผู้รองมามากแล้ว70 ปีที่ท่านครองราชย์ พระบิดาของเรามีความสุขแต่ท่านเหน็ดเหนื่อยครับ ยอมรับละ พี่น้องครับ ที่โรงงานเราโรงครัวเรา มีผู้คนเยอะแยะอาจจะพูดความรู้ได้เป็นไปได้หมดในขณะเดียวกันปลูกต้นไม้ วันนี้ต้นไม้อีก2-5 ต้นนะครับ เราจะต้องร่วมรักษา ต้นไม้ต้องไม่ตายพูดง่ายๆเพราะปลูกอยู่ใกล้น้ำ ไปผ่านไปผ่านมาก็เอาน้ำตักขึ้นมารดได้เลย ปลูกต้นราชพฤกษ์นะครับหรือว่าต้นคูนบ้านเฮาในขณะเดียวกันปลูกต้นช้างนาว ช้างนาวเนี่ยเขามีความสวยเป็นสัญลักษณ์เป็นต้นไม้ประจำไม่ใช่สัญลักษณ์เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดมุกดาหารคือช้างนาวนะครับ
นี้ท่านนายกสุทินอัญจนโสมนะครับ
เขามีคุณสมบัติของเขาของความต้นช้างนาวก็คือ เป็นไม้ยืนต้น เปลือกสวย เบา บาง มีแก่น
นี่คือท่านผู้ว่าของเรานะครับ
แล้วเราก็เห็น ตามร้านค้า
ตอนนี้ท่านผู้ว่านะครับกำลังจะ
ที่ในเมืองเราก็ดีที่ไหนก็ตาม ก็เช็ค
ลงเรือนะครับ
สวยงามดูน่ารัก
สำรวจ
เป็นสิริมงคล
บริเวณอ่างรอบๆนะครับ
ออกดอกสีเหลือง
แล้วอันนี้ใครปลูกครับพี่เก๊ก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> นี่ท่านผู้ว่านะครับกำลังจะลงเรือนะครับสำรวจอ่างเก็บน้ำ รอบๆนะครับก็คงไม่ได้ลงด้วยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ที่ปลูกในวันนี้ เป็นสัญลักษณ์ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักด้วยซ้ำไป
น้ำใสนะครับ
ครับ ในขณะที่เปิดแพรคลุมป้าย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ให้พรพยันโตเราจะต้องมีสุขร่วมกัน ในคราวนี้ในวันนี้นะครับขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ พี่น้องที่มาจากต่าง อำเภอต่างจังหวัดซึ่งเป็นเครือข่ายจากภาครัฐเรา เหล่านี้ทำมาด้วยความเสียสละ ไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับนอกจากงบประมาณของการก่อสร้าง การติดต่อประสานงานที่จะต้องโทรศัพท์ของน้องค่า อาหารการกินค่าน้ำมันในการเดินทาง ผมร่วมพิธีตีมนต์อยู่หลายครั้งที่เดินทางในลักษณะอย่างนี้ครับก็ ถูกแล้วก็คือภูมิใจมีความประทับใจ ว่า และ ครับ ความสุขก็เกิดขึ้น เราจะมองเห็นหน้าตาของ
โอเคครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ